โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวันรัตเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอสามชุก ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าศูนย์เก้าทับสิบ หมู่ สอง ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี บนเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบเก้า ตารางวา และวิวัฒนาเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา แปดสิบแปด ปี วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวันรัต มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยี มีสุนทรียภาพ และมีคุณธรรม เป็นองค์กรแห่งความร่วมมือ เพื่อความยั่งยืน มุ่งสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล คติพจน์คือ ในการงานต้องขยันและอดทน ในความเป็นอยู่ต้องมีสามัคคี ในความเกี่ยวข้องต้องช่วยเหลือกัน โดยสมเด็จพระวันรัต ปุ่น ปุณณสิริ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด สีประจำโรงเรียน สีชมพู สีฟ้า สีชมพูหมายถึง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สีฟ้าหมายถึง ความศรัทธาและจงรักภักดี อัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นเลิศด้านวิชาการ ดนตรี และนาฏศิลป์ เอกลักษณ์ เรียนดีมีความสุข ปัจจุบัน มีนายวุฒิศักดิ์เรียงมุนตรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายศักรินทร์เหมหงษา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวกาญจนาภาเมืองโพ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้าสิบเก้า คน โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวันรัต จากการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งที่มีความสามารถหลากหลาย โดยโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย เป็นห้องเรียนปกติจำนวน ห้า ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด คน หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ห้าร้อยสิบแปด คน มีห้องเรียนคู่ขนานสำหรับเด็กเรียนรวม Inclusive Classroom จำนวน สิบห้า คน เปิดทำการเรียนการสอนโครงการห้องเรียนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบเจ็ด ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน จัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิชาสุขศึกษา วิชาภาษาอังกฤษ และภาษาจีน เพื่อการอ่านและเขียน จำนวน สี่ร้อย ชั่วโมงต่อปี เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในภาษาอังกฤษและภาษาจีน รวมมีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เพื่อให้การจัดการศึกษาเจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวันรัตจึงได้จัดสภาพแวดล้อม และเตรียมแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างหลากหลาย อาทิ ศูนย์การเรียนรู้ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้องสมุดมีชีวิต ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนธนาคาร สนามกีฬา สนามเด็กเล่น ห้องปฏิบัติการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ สำหรับการจัดกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน มีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อให้ภายในโรงเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคนเป็นคนเก่งและคนดีและด้วยความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย โดยการจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศในทุกสาขาวิชา จัดกิจกรรมเสริมทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นหมู่คณะ และสร้างอุปนิสัยของผู้นำ เพื่อเป็นรากฐานของการเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า เป็นเลิศด้านวิชาการ ดนตรี และนาฏศิลป์ จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทตลอดระยะเวลากว่า แปดสิบแปด ปี สถาบันแห่งนี้ยังคงมุ่งมั่นในการสร้างสิ่งที่ดีที่สุดแก่ผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่สังคม ท้องถิ่น และสังคมชาติ สืบต่อไป
Audio Jungle.